ดูสิใครเอ่ย เด็กดำ คั่วกลิ้งกับผัดพริกกลับมาแล้วนะคะ อ่า ดูดูตาก่อนดูตา ลืมตาหน่อยตาพอจะดูตา เออฟินพอเข้ากลางไง คือน้องหายเกือบปกติแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคั่วกลิ้ง ผัดพริก พริก พริกเอ้ย พริก อ่า นี่นะคะ เห็นไหม เกือบจะเป็นปกติแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องให้อยู่ในกรงไปอีกสักอาทิตย์นะคะ ที่คุณหมอบอก ถึงจะปล่อยน้องออกมารวมกับเพื่อนๆได้นะคะ เสียไปหนึ่งชีวิต อีกสองชีวิตได้ไปต่อนะคะ ก็กราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านมากนะคะ ที่เมตตาเด็กๆ ในบ้านสิชล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกิน ในเรื่องของเด็กๆที่เจ็บป่วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสุดหัวใจเลยค่ะ เพราะถ้าลำพังอ้อยนะคะ อ้อยไม่มีปัญญาจริงๆค่ะ มีแค่กำลังกายกำลังใจ มีแค่สองมือ แต่เรื่องกำลังทรัพย์อ้อยไม่มีจ้ะ ไม่มีจริงๆอ่ะ ที่จะดูแลเด็กๆได้มากขนาดนี้ เฮ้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 โมสู้ข้างนอกนะ โอ้มันบันเทิงกันจริงๆไงเนาะ ไอ้สองกุมารข้างนอก สามกุมารเนาะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะว่ามันทำอะไรกันนะ ดูมัน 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 ดูมันอะชม ดูมันสิ มันบันเทิงอะไรกันนักหนา ทำอะไรกันนักหนาโมซู ฮะ มืดมองไม่เห็น แม่ปิดไฟแล้ว อ๋อ มันชิงตะกร้ากัน ตะกร้าขนมจีน ไอ้ไข่รอด กับไอ้แดงน้อย เอ้ย หัวจะปวดกับมัน นี่เสือไปไหนแล้วอะ นี่ไข่ดำ อ๋อ เสืออยู่นี่ ดูมัน ดูมัน ความที่ว่ามันซน ขอบโต๊ะมันก็แงะ เออ อ้อยปิดไฟหมดแล้วไง เพราะว่าจะเตรียมเก็บเด็กๆเข้านอนกันนะคะ ก็เลยต้องปิดไฟ กินกันให้เสร็จเดี๋ยวจะได้เข้านอน สองกุมารนี้เขานอนแล้วเห็นไหม น่าเอ็นดูนี่ ส่วนหมูกรอบ ส่วนหมูกรอบอยู่ในกรงใหญ่นะคะ อยู่ในคอกใหญ่ เขาอยากเข้าไปอยู่ในคอกใหญ่กับแม่รุ้ง แม่รุ้งที่เป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ ก็เลยเออเห็นเขาอยู่กันได้ก็เลยให้เขาเข้าไปอยู่ด้วย เดี๋ยวพอเขาจะออกเขาก็ร้องเองอะ ไอ้ไรมึงหลายเป็ดฮะ เฮ้ย เหนื่อยเป็ดเออ น้องพี่เต็มนะ ชุดหล่อของแม่นี่ นี่ใครล่ะนี่นี่ใครนี่ นี่คนนี้หนูแดง ไม่ใช่ หนูดี คนนี้หนูดี ยังไม่ได้เช็ดหน้าให้เลยนี่ ความที่ว่าอ้อยกลับมาเกือบสี่โมงนะคะ มาถึงอ้อยก็ต้องไปให้อาหารเด็กๆที่วัดเลยอีก อ้อยก็เลย เนี่ยป่านเนี้ยอ้อยเพิ่งจะได้นั่งอ่ะ ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นคือแบบเต็มไปหมด เอาแล้วเราปัดแล้วเราปัดแล้ว